สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับแอมนะคะ ในคลิปวิดีโอที่หลายๆคนอาจจะแบบอยากดูนะคะ เชื่อว่าอยากดูแน่ๆเลยนะคะมโนเอานะ เพราะว่าแอมก็ตื่นเต้นมากนะคะ แอมได้ มีการทำวิดีโอนะคะ swap คือถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้จัก swap นะคะ swap ก็คือเหมือนกับแลกเปลี่ยน คือแลกเปลี่ยนซื้อของแลกกันนะคะ มาซื้อของให้เพื่อนนะคะ โดยที่ วันนี้เนี่ยแอมแลกเปลี่ยนนะคะ swap กับคุณยิ้มนะคะ ซึ่งคุณยิ้มเนี่ยอยู่ออสเตรเลียนะคะ คือคุณยิ้มทำวิดีโอเหมือนกันนะคะ ก็ใครยังไม่รู้จักช่องคุณยิ้มนะคะ เดี๋ยวแอมลิงก์ ช่องคุณยิ้มนะคะ ที่ทำวิดีโอ swap กับแอมนะไว้ในกล่อง description box ข้างล่างนะคะ ลองกดเข้าไปดูนะคะ คุณยิ้มเป็นสาวไทยที่อยู่ออสเตรเลียนะคะ และแอมก็ เป็นน้องนะคะ เรียกคุณแล้วกันนะ น้องยิ้มเนี่ยก็คืออยู่ที่ออสเตรเลียนะคะ แล้วก็คือ มีโอกาสได้กลับมาเมืองไทยปีที่แล้วนะคะ และแอมก็ได้มีโอกาสไปเจอกัน แล้วก็ทานข้าวกันพาคุณยิ้มไปช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเสร็จแล้วคุณยิ้มก็กลับไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เลยมีการยังคุยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย น้องยิ้มก็บอกว่าพี่แอมมาทำ swap กันไหมอะไรอย่างเงี้ย แอมก็โอเคได้นะ คือแล้วก็เลยตั้งงบกันมานะคะ งบที่เราตั้งก็คือ 2,500 บาทนะคะ คือตอนแรกเนี่ยเราก็จะมี list ให้กันนะคะ คือ list ว่าเราอยากได้อะไร แต่เราไม่ได้ระบุนะว่า ฉันต้องอยากได้อันนี้อันนี้ แต่ว่า list เป็นแบรนด์นะคะ เป็นแบรนด์ว่าอยากลองแบรนด์ไหนอะไรเงี้ยนะคะ ก็ list กันมาแล้วแต่ คืองบ 2,500 คือคุณจะ list เยอะขนาดไหน เดี๋ยวเราลองมา list ดูอย่างเงี้ยนะคะ คือตอนแรกอ่ะ ก็คุยกันก็ยากนะ และแอมก็ไปไล่ดูวิดีโอของน้องยิ้ม เพราะว่าดูวิดีโอ haul วิดีโอ favorite อะไรเงี้ย เพื่อแบบคือทำการบ้านเหมือนกัน แล้วยิ้มแอมก็เห็นว่าน้องยิ้มเขาก็มาดูวิดีโอแอม เพราะว่าเห็นแกคอมเมนต์แบบวิดีโอหลังๆแรกคือก่อนหน้านี้อีก ก็น่าจะแบบทำการบ้านทั้งคู่อะไรเงี้ย สุดท้ายเราก็เลย inbox คุยกันบอกว่า เอาอย่างนี้ดีกว่า เราบอกแบรนด์ คือบอกของที่ คือที่เรามีดีกว่า ที่แบรนด์ที่เราบอกมาเนี่ย ที่มีแล้วเนี่ย เราจะได้ คือเอาแค่ว่ากลัวซื้อซ้ำในสิ่งที่มีแค่นั้นเองนะคะ คืออย่างอื่นไม่กลัวเลย คือกลัวแอมก็กลัวแอมอาจจะไปซื้อสิ่งที่คุณยิ้ม ที่น้องยิ้มมีแล้วนะคะ น้องยิ้มก็กลัวว่าจะไปซื้อให้แอมเนี่ย ในสิ่งที่แอมมีแล้ว ก็เลยพอบอกว่า อยากไม่มีอะไรอะไรเงี้ย มีอะไรแล้วบ้างอะไรเงี้ย ก็เลยโล่งนะคะ เพราะว่าจริงๆที่แอม list ไปเนี่ย แอมมีแค่อย่าง list ไปอย่างเงี้ยนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า น้องยิ้มให้อะไรแอมมานะคะ แล้วถ้าอยากรู้ว่าแอมให้อะไรน้องยิ้มก็ต้องตามไปดูวิดีโอที่ของน้องยิ้มเหมือนกันนะคะ ก็ตื่นเต้นมากนะคะ เป็นพัสดุมาแบบนี้ คือแอมมาได้ก่อน เพราะแอมส่งไปที่หลังนะคะ ได้ก่อนมาแต่ยังไม่แกะค่ะ พอน้องยิ้มบอกมาว่าโอเคได้พัสดุแล้วก็เลยเนี่ยค่ะ มาแกะวันนี้นะ ตื่นเต้นตื่นเต้นนี่ เป็นวิดีโอ swap ครั้งแรกนะคะ ที่ทำกัน2คน เพราะว่า แอมเคยทำครั้งหนึ่งแต่ทำเป็นเหมือนช่วงปีใหม่แล้วทำกันประมาณ10 กว่าคนได้นะคะ ลองไล่ไปดูวิดีโอที่ตอนนั้นมีเยอะแยะนะคะ แต่ว่าอันนี้คือทำ swap แค่2คนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้อะไรนะคะ แอบแกะมาแล้วนิดคือแกะแบบแค่แกะเปิดกล่องนะคะ ยังไม่ได้แกะอะไรนะคะ ก็นี่คือแอมห่อข้างในเนี่ยนี่มากเลยมีการ์ดอันเล็กๆมานะคะ อ๋อ สงสัยน่าจะเป็น เอ๊ะนี่ให้เกินหรือเปล่าอ่ะ550คูณ500ก็คือ1,100ใช่ไหม ใช่นะคะ นี่นะคะ โอเค อันนี้คือลุงยิ้มเขาฝากซื้อแผ่นมาร์กหน้าได้แล้วนะคะ ฝากใส่ซองมาให้ฝากซื้อมาร์กหน้า Innisfree นะคะ ก็ จัดการไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ อย่างแรกเลยนะคะ เป็นอันนี้นะ เป็น เขียนน้องยิ้มเขียนว่าอาจจะแห้งไปสำหรับพี่แอมแต่ก็ลองใช้ดูนะคะ เป็น Burberry นะคะ Velvet Foundation ตัวนี้เป็น tester นะ แล้วก็ อ่านจดหมายก่อนนะ อ่านจดหมายก่อน อ่านได้เนาะ สวัสดีค่ะพี่แอม คือจดหมายแอมน่าเกลียดมากเลยถ้าไปดูอ่ะคือเป็นกระดาษแบบกระดาษ ของลูกเรียนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ คือกระดาษแบบว่าหาได้ทั่วไปมากอะไรเงี้ยนะคะ สวัสดีค่ะพี่แอม ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ร่วมทำ swap กับยิ้ม ถึงเราจะเคยเจอกันแค่ครั้งเดียวแต่ยิ้มก็รับรู้ได้ถึงความน่ารักโอ้ <laughs> และเป็นกันเองของพี่แอม ยิ้มหวังว่าพี่แอมจะชอบของต่างๆที่ยิ้มเลือกมานะคะPS กลับไปครั้งหน้าพายิ้มไปช็อปอีกนะคะ สนุกมากเลย ถ้าพี่มาเที่ยว เมลเบิร์นหนูจะพาไปช็อปนะคะ แน่นอนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูก่อน เราเอาอันนี้ก่อนแล้วกันนะ ใหญ่ๆก่อนนะคะ อันนี้ใส่จะได้เป็น ออกโต้ครับ โต้ มานี่หน่อย อุ้ยไม่เยอะมากเลยดูจากกล่องอะตาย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 เรารู้สึกเราน้อยค่าเลยมานี่
ครับ
พี่โต้นั่งลงสิครับ นี่ สวัสดีครับโผล่ลงมาหน่อยสิ
สวัสดีครับ
ก็ลงมาอีก แอบ
ตายแล้วเพื่อนล้อตายเลย
นี่ ไม่เป็นไรอันนี้ มีอะไรน่าสนใจไหมนี่เพื่อนแม่ส่งมาให้
ลูกอมเหรอครับ
ลูกอม แล้วก็มีอันนี้นะคะที่ส่งมาให้ก็คือต้องอ่านซิคืออะไร
อะไรครับ
อันนี้ก็คือเสร็จลูกๆแน่นอนนะคะ แล้วก็มี นี่ล็อกเกอร์อันนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ นี่คือให้ลูกๆใช่ไหม เยอะแยะมากมายเลยนี่
เออ
คือแม่ก็กินนะคะ ขอบคุณครับ นายยิ้มยังหรอ <laughs> นี่นะคะ แล้วได้ยินเสียงตัวเล็กกำลังเดินขึ้นมาอีกแล้วด้วยนะคะ งานนี้อ่ะ
โอ้ย
อุ้ยเยอะอ่ะดูดิ
เออเขารวยเหรอครับ
ไม่แม่แลกเปลี่ยนของขวัญกัน
โอเค
ตายแล้วนะ แล้วก็เอาอย่างแรกเลย
แกกินเลยได้ไหม
เห็นสาวๆทาง UK เขาชอบกันเลยอยากให้ลองค่ะ แกะกินได้เลยโชว์เลย
เออเออ โอ้อ๋อ
เข้าทางนู้นลูก อ้าว
เอาอย่า
มามามา พี่โอ่งยังน้ำป่ะ
นี่ทางน้ำเออเจ็บตูดนี่นั่นน่ะ
เอาต้องปิดประตูก่อน ว้าวนี่น้องคิดนี่ ว้าว มัม ว้าวไหนโชว์กล้องสิ ว้า
น่ากินเหมือนกันนะ
วมาหม่ำไหม
อุ๊ย
หม่ำหม่ำมาแม่แกะให้
นี่แม่
สวัสดีค่ะ นี่น้องคิดจะหม่ำหม่ำแล้วของ
มีน้ำของได้เคยเห็นแล้วไม่เห็นคนอยู่ด้วยกันนะ
ว้าว
นี่อะไรวะ
ว้าว ว้าวมาแกะอันนี้ก่อนนะคะโหน้องยิ้มส่งให้เยอะอ่ะเห็นสาวๆทาง UK เขาชอบกันเลยอยากให้ลองค่ะคืออะไรนะ ห่อแบบดีด้วยอ่ะคือกระดาษแอมแบบคือหาแบบว่ากระดาษเหลือใช้มากอ่ะนะคือของยิ้มแบบห่อแบบ กระดาษแบบไอ้นี่มากนะคะก็ อันนี้นะคะเป็น อะไรสักอย่างอ๋อเป็น ointment ก็คือลิปบาล์มนะคะกลิ่นแอปเปิลนี่แบบนี้นะ เป็นลิปบาล์มใช่ น่าจะเป็นลิปบาล์มนะคะ ต่อไปนะคะคิดว่าสิ่งนี้น่าจะอยู่ใน wishlist ของพี่แอมคืออันนี้หยิบไม่ได้ดูนะคือหยิบมั่วๆไปนะคือเราจะได้ตื่นเต้นไงคือแบบคือถ้าหยิบแล้วอ่านแล้วแบบเป็นถ้าหยิบแล้วเลงว่ามันคืออะไรมันจะไม่ตื่นเต้นคือหยิบมาเลยนะคะคิดว่าสิ่งนี้น่าจะอยู่ใน wishlist ของพี่แอมอะไรเนี่ย ตึ๊งว้าวขอแกะแบบไม่ปานีแล้วกันนะคะเพราะว่า ว้าวว้าวว้าว คือ wishlist ของแอมมามีอะไรรู้ไหมพี่คือแอมมาแอมมีเขียนแบรนด์ Make Up Forever มี Tree มี Burberry น่าจะแค่นี้นะแล้วก็จะเป็นแบบคือKiko แล้วก็ Kiko อะไรเงี้ยนะ ตึ้ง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  แล้วก็มี Charlotte Tilbury Charlotte Tilbury กรี๊ดเอาคิดมากรี๊ดกับแม่หน่อยเร็วตายแล้วอุ้ยรู้สึกอายมากเลยเรา ตาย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 แค่ชิ้นนี้ก็จะถึง 2,500 แล้วหรือเปล่าคะน้องยิ้มขา ตายตายตายเฮ้ยแบบ โอ๊ยเชื่อไหมว่าเคยคุยกันแบบไม่แน่ใจคุยกับยิ้มหรือว่าเคยไปช้อปปิ้งแล้วก็คุยแบบสาลี่อะไรอย่างเงี้ยด้วยแล้วสาลี่บอกว่า อันเนี้ยนะคะคือเป็น the อะไรเดี๋ยวนะคือมันเป็นเดี๋ยวนะคือสีอะไรอ่ะคือแบบอ่ะคืออะไรนะ The Palette The Dog Vita เหรอหรืออะไรไม่รู้อ่ะอ่านไม่ออกคือแอมอ่านภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงนะคะ ก็เป็น Luxury Palette โอ๊ยตายตายตายคือแอมไม่เคยแอมไม่คิดจะซื้อเลยเพราะแอมรู้สึกว่าคือแอมเป็นคนที่รู้สึกว่า คือถ้า ซื้อสี่สีแล้วแบบ 1,800 1,900อะไรเงี้ยคือแบบรู้สึกมันแพงแต่ว่าเลยรู้สึกว่าแล้วยังเคยน่าจะเคยคุยกันถ้าไม่แน่ใจอันนี้ไม่แน่ใจเพราะว่ารู้สึกว่ามันแบบแพงแล้วก็คงแบบไม่ซื้อหรอกแล้วซารี่บอกว่าเฮ้ยต้องมีนะถ้าเกิดมี Charlotte ต้องมี palette อันไม่แน่ใจจำไม่ได้แต่ว่า โอ๊ยขอบคุณมากเลยแต่ไม่อยาก swatch แต่ ตายแล้วแค่อันนี้ก็คือแบบจะครบแบบว่านี่แล้วว่า จะเกินแล้วอ่ะอันนี้นะคะอันขอบคุณน้องยิ้มมากเลยนะคะคือถ้าไม่ได้ swap กันคงไม่มีชาตินี้คงไม่ซื้อแน่นอนไม่ซื้อเองแน่นอนเพราะว่ารู้สึกมันแพง นะคะ Charlotte Tilbury โอ๊ยตายเอาไหนอีกดีล่ะมือไม้อ่อนน่ะ
เออ ถูกใจอันนี้ที่สุดเลย
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ในดวงใจยิ้มเลย โอ้ยเราให้เราจะถูกใจยิ้มไหมเนี่ยเรารู้สึกกังวลแล้วหลังจากที่เราเปิด
ตอนที่ได้มาก็ถูกใจอันนี้
Charlotte หลังจากที่เราเปิด Charlotte มาแล้วเรารู้สึกว่าจิตเราตกเล็กน้อยรู้สึกแบบ รู้สึกประหม่าและรู้สึกเขินอาย <laughs> อันโหแล้วแค่ห่อยิ้มก็ห่อดีกว่าพี่เฮ้ยนี่มันเกินไปหรือเปล่าตายแล้ว อายอ่ะ Burberry อ่ะโอ้ยตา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 ย
แม่พูดอะไรอ่ะ
ก็ยิ้มให้แบบคืออะไรอ่ะคือ wishlist นี่คือเข้าใจตรงกันหรือเปล่าว่าคือเลือกมาไม่ได้ให้มาหมดทุกอย่างนะคะคุณน้องยิ้มขาคือเลือกนะคะเลือกให้ไม่เกินนะคะเพราะว่า คือ swap เป็นหรือเปล่าให้เอาหมด <laughs> คือ swap เป็นหรือเปล่า มันเกิน 2,500 แล้วนะ2 ชิ้นเนี่ย ตายแล้ว โอ้ยไลโกนะคะเป็น blush เบอร์6อ่ะอันนี้เป็น favorite น้องยิ้ม รู้สึกอาย
เกรงใจเขาหน่อย
อายอ่ะ อายอ่ะ นี่มันเกิน 2,500 แล้วนะคะ โอ้ยแบบเนื้อนุ่มมากอ่ะคือแบบคือแปรงก็โอเคนะแปรงได้อยู่แต่แบบนิ่มอยู่แต่ไม่ได้นิ่มมากแต่แบบ blush on แบบแค่แตะมานิดนึงแล้วก็มาแตะนี่ก็ติดแล้วอ่ะ โอ้ยตายแล้ว เกรงใจอ่ะ รู้สึกไม่กล้าแกะอันต่อไปเลยอ่ะ
ต้องมาแกะให้
จริงอันนี้พูดจริงเลย ตายแล้วเรารู้สึกว่า เราให้ไปแบบไอ้นี่หรือเปล่าเนี่ยโอ้ยตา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 ย น้องยิ้มทำ swap เป็นหรือเปล่าคะ swap แบบนี้คือมันผิดกติกานะคะ เข้าใจไหมคะ เฮ้ยแบบ โอ้ย ตายแล้วว่ะ
ไม่ดีใจก็บอกเถอะ
ดีใจไง <laughs> เอาโต้เห็นตะขาได้ไงเนี่ยมัน อุ้ยตาย
อ่า
ตายตายแล้วคิดลือนะ เอาโต้ตั้งกระจกหน่อยแล้วเอาของที่มันจะแตกขึ้นไปลูก ตายตายวุ่นวายมากเลย เฮ้ยแค่2ชิ้นนี้ก็แบบเกิน 2,500 แล้วนะคะ อันนี้
อ่ะเดี๋ยวแกะให้
คือไม่ต้องนะคะเอาโต้ก็นั่งลงไปโต้เห็นขาโผล่ไปโผล่มา
รอแล้วไอ้ฟออันนี้ก่อนละ
โอ้ย ดีใจอะแล้วรู้สึกแบบ รู้สึกว่าเราให้ยิ้มแบบ
น้อยเนาะ
น้อยไปหรือเปล่าอ่ะ อันนี้ทำผิดนะทำผิดกติกา2ชิ้นมันเกิน 2,500 แล้วนะ น่าจะนะ ตายละ หยิบ2ชิ้นนี้มามือไม้อ่อนไม่กล้าหยิบจริงๆแล้วยิ้มไม่เคยใช้นะคะ แต่ swatch ดูดีเลยอยากให้ลอง อันนี้เป็นอะไรอ่ะโอ้ยคือยิ้มเขาห่อดีมากเลยอ่ะ คือแบบห่อแบบคือทุเรศ <laughs> พี่โต้ทำอะไรดูพี่โต้โผล่หน้ามา น่าเกลียดมากพี่โต้
อะไรฮะ
พี่โต้ขยับ แค่กระดาษห่อยิ้มเขาก็เลือกแต่ของแอมได้กระดาษสีเหลือๆลูกอะเอามาห่อ น่าเกลียดมาก อันนี้ของอะไรกะของอะไร อะไรก็ไม่รู้ อ๋อ Max Factor เอ้ยแอมพูด Max Factor ไปหรือเปล่าจำไม่ได้ Max Factor นะคะ อันนี้เป็น liner ที่เป็นแบบ เหมือนอายแชโดว์ได้มั้งอะไรเงี้ยนะคะ ยังไม่แกะแล้วกันนะคะ คืออันเนี้ยเป็น2อันนี้นะ แล้วก็ เอาอันที่เป็นอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะ สีสันสดใสเข้ากับ summer อ๋อแค่2อันนั้นก็แบบฟินมากแล้วแบบรู้สึกเลยว่า โฮ้ยเดี๋ยวต้องตามไปดูวิดีโอยิ้มแล้วว่ายิ้มก็คือฟินของพี่ให้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยนะจะบอกให้การ swap นี่นะคือมันก็แบบ บางทีเราก็ต้องพยายามเลือกแล้วเราก็คิดว่าคือพี่ก็พยายามคือเลือกที่แบบว่าให้ยิ้มที่แบบคิดว่ายิ้มไม่เคยแล้วนะ รู้สึก Maybelline นะคะ Color Dream ตัวนี้นะคะ เป็น crayon สีแบบสะพรึงสีนี่มาก นี่นะคะ เนื้อนิ่มด้วย เป็น lip crayon สีส้มกับสีชมพูสีสวยนะคะ อุ้ยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวนะ โอ้ยมีอีก3อันเลยอะตายละ
อะไร
อันนี้อะไรเนี่ย ใช้แล้วเป็นไงเล่าให้ฟังด้วยนะคะ โอ้ยไม่อยากแกะเลยมันตื่นเต้นแล้วรู้สึกว่า น้องยิ้มเห็นทำผิดกติกา เฮ้ย
แม่ไปขวาได้หรอ
ฮะ
อันนี้
เดี๋ยวลูกเอานี้ก่อน พี่โต๊ะมาข้างแม่อีกดีโผล่มานิดนึงมันไม่เห็น โผล่มาเลย แล้วกระดาษห่อก็แบบดีมากอ่ะ
ดี
ใช่ กระดาษแม่ห่อนี่คือทุเรศเลยอ่ะโต้ใช้กระดาษสีแบบ
ทุเรศแค่ไหน
อันนี้ของอะไรอ่ะไม่รู้ว่าชิคๆนะคะ
ใช่กระดาษสีลายน้ำก็
คือแบบเป็นอายแชโดว์หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง เป็นอายแชโดว์มั้ง เอ๊ะอายแชโดว์หรือ contour อายแชโดว์มั้งเดี๋ยวนะ คือเป็น อ๋ออายแชโดว์แหละเพราะ
เฮ้ย
contour มันคงไม่ดำขนาดนี้อายแชโดว์นะคะเฮ้ยแต่แบบเนื้อสีอุ้ยโอ้
เฮ้ยหนุกว่ะ
โอ้โอ้หน้ากระจก โอ้ตายตายโอ้โต้ระวังกระจกแตกต้องไปนั่นให้แม่หน่อยตั้งขึ้นมา
อีกแล้ว
สีสวยค่ะเนื้อแบบโอเคเลยนะสีน้ำตาลเนี้ยนะ โอ้ยแอบแบบรู้สึกแบบว่าอยากไปดูแล้วอะคือเพื่อนๆต้องไปดูนะเอาโต้ยามันแวบ อีกอันนึงนะคะหมดแล้วใช่ป่ะโต้
เหลืออีกอันหนึ่งครับ
อ๋ออยู่ที่โต้อันนี้อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่อยากให้ลองค่ะ คือพี่หยิบสองสิ่งนั้นมาพี่ก็รู้สึกแบบ
นี่
พูดจริงๆว่าถ้าซื้อเองไม่ซื้อแน่นอนต้องขอบคุณน้องยิ้มมากคือแบบเลือกถูกใจมากคือแบบ
ไปเนี่ยใครเนี่ย ใครอยู่นี่เอ่ย เจ็บเลยเนาะ
คือเลือกถูกใจมาก
โอ้
เราพี่ก็ไม่คิดว่ายิ้มจะให้ตั้งสองชิ้นอันนี้ก็อีกอันหนึ่งนะคะชิคๆคือเป็นรุ่นเดียวกันแต่เป็นสีม่วง
เนื้อใหญ่เลย
เป็นอายแชโดว์นะคะ
โอ้โหคิดไม่เล่นหรอก
สีแบบม่วงแบบเนี้ยโอ้ยแต่เนื้อนิ่มมากเลยอ่ะ อันนี้ยิ้มลองหรือยังคะเออนี้นิ่มนะคะน่าจะเป็นอายแชโดว์ของทางแบบออสเตรเลียหรือเปล่านะคือเป็นแบรนด์ของออสเตรเลียนะคะเพราะว่าบอลคือแบบ ผลิตภัณฑ์ของออสเตรเลียอะไรเงี้ยแอมก็ไม่ได้แบบตามเท่าไหร่แต่เนื้อดีนะคะนุ่มดี ต่อไปนะคะเป็นอันนี้อันสุดท้ายเหมาะกับวันรีบๆและไม่อยากคิดลุก น้องกิฟเขาแบบละเอียดอ่อนมากเลยนะเขาก็ค่อยๆเขียนทีละอัน
โอ้ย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 
คือ ค่ะ ไม่ต้องไปใกล้เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น ฉีกเลยนะฉีกเลยนะโอ้โอ้โอ้ดูดูดูโต้ครับไม่ส่องลูก
เอาเหรอ
โต้ไม่ส่องโอ้ตายแล้ว โอ้ย Burberry อีกแล้วว่ะ อันนี้เป็น eye color นะคะคือแบบ โอ้ยตายแล้วน้องยิ้มให้พี่แบบอลังการเอาน้องคิดถอยออกมาลูก เป็น Burberry นะคะนี่สีเบอร์102คือ นี่ สีนี้เลยน้องคิดถอยก่อนลูก นี่สีนี้เลย ว้าวสีสวยมากเลยเนื้อนิ่มมากเลยน้องคิดถอยก่อนอุ้ยอุ้ยแต่หล่น ก็แบบคือได้
คิดไหม
ของทุกสิ่งอย่างนี้ชอบทุกอันเลยนะคะแล้วก็คือขอบคุณน้องยิ้มมากๆเลยคือพี่ไม่รู้ว่าคือจะพูดยังไงดีอะคือมันเกินแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะก็ ซื้อเองคงไม่ซื้อแน่นอนนะคะ3สิ่งนี้นะคะแล้วก็ไม่คิดว่ายิ้มจะให้แบบ หลายสิ่งขนาดนี้นะคะต้องขอบคุณมากเลยนะคะที่เขาเรียกว่า ให้จะพูดอะไรดีอะคือแบบให้เยอะไปหรือเปล่า ก็ ขอบคุณมากนะคะน้องยิ้มแล้วก็จะบอกว่า เป็นมิตรภาพสำหรับการทำวิดีโอที่รู้สึกแบบ รู้สึกดีแล้วรู้สึกว่ามันเป็นการ
อะไรนะมือเป็นผงแล้วเหรอ
เหมือนเพื่อนอะนะคะเหมือนเพื่อนที่ เราแบบรักในสิ่งเดียวกันทำในสิ่งเดียวกันอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ชอบในสิ่งที่มันเหมือนกัน
น้ำลายติดแล้วโอ้สกปรกมือติด
แล้วก็เลยรู้สึกว่า
ติดทำไม
มันเป็นมิตรภาพที่คงแบบถ้าเราไม่ได้มาทำวิดีโอหรืออะไรเงี้ยเราคงไม่ได้มิตรภาพแบบนี้นะคะต้องขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณคนดูของแอมด้วยนะคะก็ถ้าใครยังไม่รู้จักน้องยิ้มก็อย่าลืมไปดูนะคะว่าใครที่แบบให้แบบอลังการงานสร้างขนาดนี้แล้วรู้สึกว่า คือแอมเลยรู้สึกว่าคือแบบ เราให้น้องยิ้มน้อยไปเลยอ่ะณจุดนี้นะก็หวังว่าน้องยิ้มจะชอบของที่พี่แอมให้เหมือนกันนะคะก็เลือกมาคิดว่า คือพยายามเลือกในสิ่งที่คิดว่าน้องยิ้มน่าจะชอบนะคะและหวังว่าจะชอบเช่นเดียวกันนะคะสำหรับพี่แอมชอบมากนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะคลิปนี้ของแอมนะคะแล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะเพิ่งมาเจอกันในคลิปนี้ก็ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดสมัครรับข้อมูลช่องของแอมด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการติดตามทุกวิดีโอของแอมนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะคะอย่าลืมไปดูวิดีโอน้องยิ้มนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะโต้สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับอ๋อนี่ขาดลูกสาวไปหนึ่งคนนี่ครบองค์ประชุมเลยนะคะโอเคอ๋อสวัสดีก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ส่งจูบด้วย บายพูดก่อนบาย พูดก่อนบาย พูดด้วยบาย พูดสิบาย <laughs> บาย